อะไรขำอะไรกันเนี่ย
อ่ะ หนีโจรมาได้ค่ะ
แล้วนี่เขาใคร
เดาเลย
อะไรนะ
เดาเลย
ประตู
ด็อก
ด็อกเตอร์
อย่า
ด็อกเตอร์
คนนี้เหรอ
คิดค้นระเบิดคิดค้นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ รีโมท ระเบิด
แสดงว่าเธอทำงานนี้ สำเร็จลุล่วง
คือหนูเล่นมายากลแค่ชุดเดียวอะค่ะนาย
ไล่
มายากลคนหายหายปุ๊บมาถึงนี่เลยค่ะ
ดังที่ฉันพูดไว้ถ้าเธอทำสำเร็จแล้วก็ ฉันจะติดยศให้กับเธอ
พล
ไม้ตะคู
มาตะคูไม่ใช่ได้กันง่ายๆนะจ๊ะ
เรื่องยกเหรอ เอาละ
คือนายคะคือต้องให้คนเห็น
นี่ไง
ยศนี้ ยศนี้
เนี่ยเงี้ย
อันนี้ขั้นสุดท้ายยังคะ
ยัง นี่อีก
เอา
แป๊บนึงค่ะนี่ก็คือยศ
ลูกโป่ง
ต้องขอบคุณอี
ขอบคุณค่ะ
แกไปหลอกล่อนะแล้วก็ขโมยระเบิดมาได้เนี่ยรู้มาถ้าอยู่ตกอยู่ในมือคงไร้เนี่ย
ค่ะ
อานุภาพมันไร้แรงมากเลยนะ
มันไร้แรงมากเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังค่ะ
มันร้ายแรงขนาดไหนฮะ
นี่ มันไร้แรงขนาดที่ว่าทำลายโลกเนี่ยภายใน10 นาทีเลยอ่ะ
โอ้ ตาย
ตายแล้ว
ทำไมอ่ะ
กูจะเชื่อดีไหมเนี่ย
เชื่อว่าเป็นด็อกเตอร์
เขาประดิษฐ์มาค่ะท่าน
ระเบิดนี่ต้องเอาไปทำลายนะ
ต้องเอาไปทางไลน์
เอาไปทำลายแถวทะเล ทราย
ค่ะ
ที่ไม่มีผู้คนอยู่
ค่ะ
และนี่คือสมุนของน้องชายฉัน
ไอเนี่ย
ใช่แล้ว ฉันจับมันมาได้มันไม่ยอมบอกและตอนนี้น้องชายฉันเธอไม่จับมาด้วยอ่ะ
จะไม่ได้ค่ะอ้วนมากเลยค่ะ
ใช่มันหนักไปอ่ะ
ปี นี้ไปเยอะมากเลยค่ะอ้วนแน่นเลยอะค่ะ
ปักเลย
แล้วก็มีเมียก็ท้องด้วยอะค่ะ
เหรอโอ้นี่ฉันจะมีหลานแล้วเหรอเนี่ย
ค่ะ มีหลานค่ะ
โอ้เหรอ
ท้องจะคลอดแล้วมั้งอุ๊ยแป๊บนึงค่ะ
อะไรอ่ะ